หาพอแล้ว
Through the endless daydream, I saw you on the way back. There I walk with you in my arms. Through the blurry darkness, who's veiling on the twilight. We've been far away from my fear.
อืม
บอกให้เฮ็ดตัวดี
อืม ก็เฮ็ดโตดีแล้วเด้อล่ะ บ่สังเกตเห็นเองอะ มาเฮ็ดธุระอิหยังหม้องนี้
ๆ แล้วเหรอล่ะ ไปก็ได้แล้ว
แล้วเป็นหยังเจ้าจังเป็นคนเดียวที่บ่มีชื่อล่ะ มักสิต้องเป็นคนที่จากไปบ่ จักเทื่อแล้วอะ
บ่เคยนับเลย
อืม สวัสดีค่ะ จีอึนทากค่ะ คอยเป็นเจ้าสาวของพ่อลุงในอีกสองร้อยปีเด้อค่ะ
บ่แม่นเด้อ
สงสัยสิบ่แมน แต่ว่าสองร้อยปีให้หลังพ่อลุงก็ยังเท่คือจังเก่า ทั้งสิเสยเตยเว้ยไปแน่ แต่ก็เป็นคนใหญ่คนโตบ่ต้องห่วงดอกเด้อ ข้อยขอโตก่อน ไปเถอะ